เดินมาเจออีกรังแล้วนะฮะ รังนี้ไม่ใหญ่ครับ รังเล็กๆนะฮะ พอได้ครับผม โอเคครับ คือต้นกระโดนครับผม ครับอยู่ต่ำๆครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันนะฮะ ได้ควันเรียบร้อยนะครับผม ครับพร้อมลุยครับ ไปครับผม ลุยครับ ครับ เจอสิ่งที่น่ากลัวแล้วนะครับผม นี่ครับ มดครับผม
Oh no!
นี่ครับน่ากลัวกว่าผึ้งนะครับผม ผึ้งอยู่ตรงนั้นนะฮะ ครับ สิ่งที่น่ากลัวกว่าผึ้งก็คือมดนี่แหละครับผม ตีผึ้งไม่กลัวผึ้งนะครับผมแต่กลัวนี่ครับ กลัวมดครับผม อ่อนๆสวยๆครับ ครับอุปสรรคคือมดครับผม ขึ้นไปอีกหน่อยครับผม ครับผมรังสวยๆครับ นี่แหละครับ ก้อนหัวน้ำพอได้ครับลูกสวยครับผม เล็กๆนะฮะแต่คุณภาพครับผม ครับงามๆครับผม ลูกงามๆนะฮะ โอเคครับตัดนะฮะ ตัดเสร็จค่อยดูนะฮะ ครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับลูกสวยๆครับ นะครับรังสวยๆครับผม ก้อนหัวน้ำนะครับผม พอได้ครับ ก้อนเล็กๆนะฮะ เป็นผึ้งรังนิดเดียวครับรังไม่ใหญ่ครับผม สวยๆครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ